ภาษากายเผยความจริงที่น่าตกใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณ คุณอยู่ในขั้นไหนของความสัมพันธ์ แค่มองอย่างอายๆและความพยายามสัมผัสคนที่คุณแอบรักอย่างเขินๆ โดยให้ดูเหมือนไม่ได้ตั้งใจหรือจับมือกันแล้ว หรือบางทีคุณอาจเป็นคู่รักกันมาประมาณหนึ่งปีแล้ว แต่แฟนของคุณเริ่มจะตีตัวออกห่าง หรือหลบตาคุณ มันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีหรือเปล่า ถึงเวลาที่ควรจะต้องแพนิคไหม ไม่ต้องกังวลไป มันอาจจะไม่ได้ดราม่าอย่างที่คุณคิด มีหลายอย่างที่ผู้คนพยายามสื่อสารโดยไม่ใช้คำพูด ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรในเมื่อภาษากายของเราก็แสดงออกมากพออยู่แล้ว สิ่งสำคัญคือการอ่านมันอย่างถูกต้อง ชีวิตสดใสจะช่วยให้คุณเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย และอย่าลืมกดไลค์ให้เราล่ะ สถานการณ์ที่หนึ่ง ทุกอย่างเรียบร้อยดีและคุณชอบกัน สัญญาณที่แน่นอนของความสัมพันธ์ที่มีความสุขคือ ถ้าคุณสังเกตว่าคนรักของคุณสบตาและจ้องคุณนานกว่าที่ควรจะเป็นเล็กน้อย ถ้าการกระทำนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณก็แน่ใจได้เลยว่าพวกเขาชอบคุณ หลักฐานเชิงบวกอีกข้อหนึ่งก็คือว่าระหว่างการสนทนาหรือการเดิน ถ้าคนรักของคุณพยายามจะหันร่างกายมาหาคุณ พวกเขาสนใจคุณ แม้ว่าพวกเขาจะนั่งไขว่ห้าง แต่นิ้วเท้าจะหันไปหาคุณอย่างแน่นอน ถ้าคนรักของคุณเป็นผู้หญิงที่มีความรู้สึกดีๆต่อคุณ เธอจะพยายามโน้มตัวเข้าหาคุณโดยไม่รู้ตัว โดยที่หลังยังตรงอยู่ โดยวิธีนี้เธอทำให้รูปร่างของเธอดูดีขึ้น โดยนำเสนอตัวเองในลักษณะที่ดูดีที่สุด อันที่จริงผู้หญิงส่งสัญญาณที่ไม่ใช้คำพูดมากมายที่แสดงว่าพวกเธอสนใจ และสัญญาณเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจากจิตใต้สำนึก มาดูกัน เธอดึงข้อมือเข้าไปในเสื้อแขนยาวหรือเปล่า นั่นเป็นสัญญาณที่ดีนะเธอดึงความสนใจของคุณไปยังส่วนที่ไร้การป้องกันและบอบบางที่สุดในร่างกายของเธอ เธอเล่นกับผมตัวเองโดยใช้นิ้วพันเกลียวผมหรือเปล่า เธอชอบคุณมากเลย ตัวบ่งชี้ที่ยอดเยี่ยมคือ ถ้าคุณเริ่มสังเกตว่ามือของคุณสัมผัสกันโดยบังเอิญบ่อยมาก มันอาจจะไม่มีเหตุผลจริงๆก็ได้ หรือที่ดีไปกว่านั้น จู่ๆก็มีฝุ่นจำนวนมากบนเสื้อผ้าของคุณโดยไม่คาดคิด ซึ่งจำเป็นต้องได้รับการทำความสะอาดอย่างเร่งด่วน สิ่งที่คนรักของคุณทำก็คือทำความสะอาดมันอย่างจริงจังด้วยสัญญาณดังกล่าวคุณก็มั่นใจได้ว่าเธอสนใจคุณมากๆ บางครั้งคุณอาจสังเกตเห็นว่าหลังจากเล่าเรื่องตลกไปแล้ว คนที่เล่าเรื่องนั้นกำลังมองมาที่คุณแล้วรอปฏิกิริยาจากคุณ โอ้นั่นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าคนคนนั้นชอบคุณนะ เอาล่ะ ข้อเท็จจริงที่น่าตกใจสำหรับคุณ คุณรู้ไหมว่าผู้ชายมักจะหยุดยิ้มกว้างเมื่ออายุ ห้าถึงหก ปี ถ้าคุณสังเกตว่าผู้ชายที่อยู่ใกล้คุณเขายิ้มกว้างมากๆแล้วก็แสดงว่าเขามีความสุขจริงๆ ตามคำพูดของนักจิตวิทยาแพตตี้วูด หลักฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีแน่นอนคือถ้าคุณเริ่มสังเกตว่าคนรักของคุณนั้นใช้ท่าทางและน้ำเสียงแบบเดียวกับที่คุณทำไม่ได้หมายความว่าพวกเขากำลังพยายามล้อเลียนคุณมีแนวโน้มมากกว่าว่าพวกเขาชอบคุณและกำลังลอกเลียนแบบคุณโดยไม่รู้ตัว เป็นความจริงที่เมื่อคนเห็นบางสิ่งที่ดึงดูดใจพวกเขารูม่านตาก็จะใหญ่ขึ้นเพราะงั้นถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นเมื่อคุณอยู่ต่อหน้าแล้วก็แสดงว่าพวกเขาสนใจคุณแน่นอน คู่รักของคุณชมคุณบ่อยมากใช่พวกเขาชอบคุณแน่ๆแฟนของคุณพูดชื่อของคุณทุกห้านาทีหรือเปล่าโอ้ยังหงุดหงิดไปเลยมันเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าพวกเขาชอบคุณผู้คนรู้สึกดีที่ได้เรียกชื่อคนที่ตัวเองรัก คนที่รักคุณมากอาจจะกระตือรือร้นเกินไปเวลาอยู่ต่อหน้าคุณถ้าพวกเขาเคลื่อนไหวอย่างเร่งรีบพยายามทำหลายๆอย่างพร้อมกันสุดยอดพวกเขามีความสุขที่ได้เจอคุณนั่นก็เลยทำให้พวกเขาทำตัวแบบนั้น ถ้าจู่ๆคนรักของคุณเริ่มมีความสนใจในการตกปลาหรือขี่ม้าแม้ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นงานอดิเรกของคุณคุณก็น่าจะมีความสุขนะเพราะพวกเขาชอบคุณมากจนพร้อมที่จะทำสิ่งที่คุณสนใจ ถ้ามีคนพูดถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่พวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับคุณจากบทสนทนาแสดงว่าคุณมีความสำคัญสำหรับพวกเขาและความสัมพันธ์ของคุณก็สดใสแน่นอน จะดีมากถ้าคุณสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้ระหว่างคุณกับแฟนกดไลค์ให้เราที่บอกข่าวดีพวกนี้ด้วยนะทีนี้มาพูดถึงสิ่งที่ตรงกันข้ามกันตัวบ่งชี้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ สถานการณ์ที่สองมีบางอย่างผิดปกติคุณต้องคุยกัน มันเป็นสัญญาณที่น่ากังวลถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพยายามพูดอะไรบางอย่างกับคนรักแต่คุณกลับรู้สึกไม่สะดวกใจที่จะพูดไม่ว่าจะเป็นการที่ร่างกายของพวกเขาหันหนีจากคุณหรือว่าพวกเขาไม่มองตาหรือไม่ก็พยายามอยู่ห่างจากคุณสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณชัดเจนของปัญหาและความเป็นปรปักษ์ เมื่อคู่ครองของคุณพยายามหลีกเลี่ยงความใกล้ชิดการจูบของพวกเขาจะรวดเร็วและเป็นทางการถ้าพวกเขาผล็อยหลับขณะหันหลังให้คุณและนอนในท่าขดตัวคุดคู้นั่นคือสัญญาณเตือนในความสัมพันธ์ของคุณแล้ว ตัวบ่งชี้อีกตัวที่บอกว่าถึงเวลาต้องคุยกันก็คือปฏิกิริยาต่อเมื่อคุณเล่าเรื่องตลกถ้ามีรอยยิ้มที่ไม่จริงใจและฝืนยิ้มก็มีบางอย่างไม่ปกติแล้วล่ะเช่นเดียวกับการรุกของคุณถ้าพวกเขาตอบสนองแบบไม่ได้สนใจแสดงว่าคุณไม่มีเสน่ห์สำหรับคู่ของคุณคุณไม่ควรเสียเวลาคบกับพวกเขา ถ้าคุณเห็นการตั้งการ์ดด้วยร่างกายระหว่างการสนทนาเช่นกอดอกหรือขัดสมาธิก็อาจถึงเวลาต้องพิจารณาแล้วว่าความสัมพันธ์ของคุณยังราบรื่นดีอยู่หรือเปล่าถ้าเสียงของแฟนคุณไม่ชัดเจนคำพูดดูหงุดหงิดและสายตาของพวกเขาดูหม่นหมองอยู่เสมอคุณก็ควรสังเกตการกระทำเหล่านี้ให้ดี เรื่องสำคัญสำหรับผู้หญิงคุณควรกังวลถ้าแฟนของคุณไม่ทำตามกฎมารยาทง่ายๆเช่นไม่เปิดประตูให้คุณหรือไม่ให้คุณไปก่อนอันที่จริงก็เป็นสถานการณ์เดียวกันเมื่อผู้หญิงทำด้วยเธอคุยโทรศัพท์บ่อยจนเธอลืมคุณระวังไว้ยิ่งไปกว่านั้นระหว่างเดิน ถ้าคุณเดินตามหลังและคนรักไม่แม้แต่จะหันกลับมามองหรือเดินช้าลงแสดงว่าความสัมพันธ์ของคุณเริ่มแย่แล้วล่ะ ถือเป็นสัญญาณที่ไม่ดีหากคู่รักแสดงการดูถูกกัน มันอาจเป็นการกรอกตาหรือพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับแฟน พูดประชดประชันหรือแม้กระทั่งล้อเลียน ตามสถิติแล้ว นั่นเป็นการบอกล่วงหน้าว่าอาจมีการเลิกราหรือการหย่าร้าง คุณกับแฟนของคุณอาจนั่งที่โต๊ะด้วยกัน แต่ถ้าคุณยังคงกินสปาเกตตี้ของคุณ ในขณะที่แฟนของคุณดื่มกาแฟและกินชีสเค้กอยู่แล้ว แย่จัง คู่รักที่มีความสุขมักจะเป็นกระจกเงาของกันและกัน พวกเขามักทำเรื่องต่างๆเสร็จในเวลาเดียวกัน มันเกิดขึ้นในระดับจิตใต้สำนึก แล้วในเมื่อมันไม่ซิงกันแบบนี้ก็ควรจะต้องเก็บเอามาคิดแล้วล่ะ การโต้เถียงเป็นสัญญาณที่ไม่ดี คุณพูดก็ใช่ แต่ถ้าคู่รักเย็นชาต่อกันและรักษาความมั่นคงของอารมณ์ไว้มันอาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าพวกเขาได้ก้าวผ่านจุดที่ไม่มีวันหวนกลับ และไม่มีความรู้สึกเหลือให้แสดงออกมาอีกต่อไปแล้ว คนที่รักกันมักจะแสดงความห่วงใยต่อคนที่รัก ถ้าแทนที่จะรีดเสื้อผ้าให้หรือปัดผมให้เรียบ พวกเขาแค่บอกคุณว่าผมของคุณยุ่ง คุณก็ควรคิดดูอีกทีว่าความสัมพันธ์ของคุณยังคงดีอยู่หรือเปล่า ถึงอย่างนั้นคุณควรจำไว้ว่าอาการแบบนี้ก็ไม่ใช่คำพิพากษาความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะเป็นแค่สัญญาณของความไม่สมดุลบางอย่างเท่านั้นก็ได้